ให้ปู่เปิดโชคเปิดทางให้ลูกหลานได้มีกินมีใช้ ให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่อง ขอให้รวยกันยกช่อง ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 7 ครับ ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 7 ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 7 ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง ปู่ มื้อนี้เป็นวันพระเด้อปู่ บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดปู่ งวดวันที่ 17 มกราคม 69 ขอให้ปู่เปิดโชค เปิดดวง เปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้ได้รับโชคไปนำกัน ศรัทธามีบารมีเกิด ขอให้บุญบารมีหลวงปู่สวงหนุนนำลูกหลาน ให้พ้นภัย ให้พ้นสิ่งบ่ดี ให้มีแต่ความโชคดีก้าวเข้ามา บ่ว่าสิเป็นปีใหม่หรือปีต่อๆ ไป ก็ขอให้ลูกหลาน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินใช้จ่ายบ่ได้ขาดมือ สาธุ สาธุ ปู่เอ้ย เมตตาลูกหลานคือเก่าเนาะปู่เนาะ บ่ว่าสิเป็นเลขธูป บ่ว่าสิเป็นเลขปิงปองเด้อปู่ เด้อปู่ เลขธูปขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 17 มกราคม 69 เด้อปู่ ขอให้ลูกหลานได้มีโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน ยกช่องบ่าวหน่องเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ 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 สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ ใกล้กับโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ งวดวันที่ 17 มกราคม 69 ก็คงจะทันอยู่ดอกเนาะครับเนาะ หาซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองนะครับ สองลูก จับลูกปิงปองสองลูก เป็นเลข ลุ้นเป็นเลขล่าง ขอปู่ลุ้นเป็นเลขล่าง แล้วก็เลขธูปขอเป็นเลขบนสามตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่างวดนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด เลขปิงปองจะเป็นตัวใด มาลุ้นนำกันครับ ปู่ครับ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อปู่ ขอเน้นเป็นเลขล่างเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ให้ปู่เปิดโชคเปิดทางให้ลูกหลานได้มีกินมีใช้ ให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่อง ขอให้รวยกันยกช่อง ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 7 ครับ ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 7 ลูกปิงปองลูกแรก หมายเลข 7 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกที่สองครับ ขอเน้นๆ 7 หยังเนาะ ลุ้นในใจนะครับ ผู้ใดมีเลขในใจ ลุ้นนำกันครับ ตรงๆ เลขล่างตรงๆ เน้นๆ เด้อปู่ ลูกปิงปองลูกที่สองครับผม หมายเลข 4 ครับ 74 74 74 ครับ บ่แน่ครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปนำกันครับ สามตัวบน เลขท้ายลอตเตอรี่ งวดที่ 17 มกราคม 69 เลขปิงปอง 74 ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกนะครับผม งวดวันที่ 17 มกราคม 69 เลขปิงปอง 74 นะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกนะครับ หมายเลข 9 ครับผม หมายเลข 9 ครับ โอ้ เลขงามนะ สาธุ สาธุ ปู่เอ้ย ให้ลูกหลานได้มีกินมีใช้ อย่าได้ขาดมือเด้อปู่ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายอย่าได้ขาดมือ มีกินมีใช้ได้จับเงินก้อนใหญ่ อยากได้ที่ข้างๆ เด้อปู่เด้อ มื้อใดปู่สิให้ คันถืกรางวัลใหญ่ๆ นี่สิขอซื้อที่เพิ่นเลยอยู่ข้างๆ นี่ปู่ ผู้ใดศรัทธาปู่ ผู้ใดมีวัตถุมงคลปู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะครับเนาะ ผู้ใดบ่ทันมีอยากได้ก็แอดไลน์ทักมาถามบ่าวหน่องได้นะครับเนาะ เอาบ่เอาบ่ว่ากันครับ ทักมาถามกันก่อน เลขธูปตัวแรกหมายเลข 9 ครับผม เลขปิงปอง 74 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับ กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง ก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคครับ เลขเก่าปู่เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะลงไว้นำนะครับเด้อ เลขเก่าปู่งวดที่แล้ว บางคนก็ถามมาอยู่ว่า คันลงคลิปใหม่ก็อย่าลืมแปะเลขเก่าปู่ให้นำแหน่ กันลืมว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม เลขธูปหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับผม เลขธูปตัวที่ 2 โอ้ย สวยแฮงครับ สวยสวย หมายเลข 9 เอ้ย หมายเลข 0 ครับ 90 ครับ ผู้ใดมีเลขในใจ ดลบันดาลบอกปู่เด้อ ให้ปู่มอบโชคให้ เลขงวดนี้มาแน่แน่นอนครับ บอกกันกับหลายคน เพิ่นมักเลขนี้แฮงว่าซั่น 90 นี่ล่ะ แต่สิเป็น 90 หยัง รอลุ้นเอาในใจนะครับเด้อ หรือว่ายกมือภาวนาบอกปู่ ศรัทธามีบารมีเกิดกับผม เลขต่องวดบ่าวหน่องให้ไว้ก็คือ 209 309 นะครับเนาะ เลขงวด เลขตัวนี้มีคนเล่นหลายครับ ย่านแต่อั้นอยู่ เดี๋ยวสิหาซื้อไว้ก่อน ลอตเตอรี่ก็หายากนะ เลขลอตเตอรี่ชุดนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเข้ามาพูดคุยกับบ่าวหน่องนำเลยนะครับ เด้อ นะ ลองครับ งวดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ เลขธูปตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายสิเป็นตัวใด ศรัทธามีบารมีเกิด ลุ้นเด้อครับเด้อ ลุ้นเอาเด้อ สาธุ สาธุ เบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายครับ เลขธูป เอาละ เลขงามคัก มื้อนี้เป็นวันพระนะครับ มื้อนี้เป็นวันพระ พระสุดท้ายของงวดวันที่ 17 นะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันพระครับ มื้อนี้วันพระสุดท้าย เอาครับ โอ้ เลขงาม โอ้ ขนลุก เลขงาม เลขงามครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขซัดไปให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ก็เลขปิงปองนะครับ 74 เลขปิงปอง 74 นะครับเนาะ เลขปิงปอง 74 สวยอยู่นะ เลข ก็ลองลุ้นเบิ่งเพื่ออันวันที่ 13 เนาะ ลองลุ้นเบิ่งครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเด้ แม่นบ่ครับ เลขธูปปู่ เลขปิงปองปู่ ถ้าผู้ใดมักก็ซื้อไว้ เดี๋ยวบ่าวหน่องไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน เลขตัวนี้ถือว่างามนะ ตรงกับอายุหลวงปู่หมุนนำนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 0 ครับผม 901 901 ตรงกันกับเลข ไอ้หนุ่มสกลเนาะ 709 709 เอาละ งวดนี้ มักคักละ จัดหนักจัดเต็มละงวดนี้ ปู่เอ้ย ขอสามโตตรงๆ เด้อปู่ ขอสามโตตรงๆ เด้องวดนี้ สามโตตรงๆ เน้นๆ ให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านกันเด้อปู่ สาธุ สาธุปู่เอ้ย 901 601 907 607 ได้เบิดครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขให้เมิดสู่โตแล้วครับ แล้วก็เลขธูปงวดก่อนเนาะ เดี๋ยวสิแปะไว้ให้ครับ แล้วก็เลขปิงปอง 74 ครับผม เลขปิงปอง 74 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ศรัทธามี บารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน ได้มีกินมีใช้อย่าได้ขาดมือ สาธุ สาธุ ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกันเด้อ สาธุ กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม 90147 สวัสดีครับ